สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ผมเพิ่งเห็นโพสต์นี้เมื่อประมาณ สอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ซึ่งประมาณก็น่าจะเป็นประมาณตอนเที่ยงนะครับ ไปดูรายละเอียดของกิจกรรมก็จะบอกว่าเราสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ ห้าทุ่มถึง ห้าโมงเย็นของวันนั้นๆนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเห็นเนี่ยก็ ห้าโมงสิบห้า แล้วนั่นเองนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่พลาดวันแรกไปแล้วก็ยังเหลือวันอื่นๆอีก ห้า วันนะครับ แล้วก็ผมจะมาอธิบายขั้นตอนการทำกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็ขั้นตอนการจับรางวัล รวมถึงรางวัลที่จะได้นะฮะ วิธีการร่วมกิจกรรมก็คือในแต่ละวันเนี่ยเราต้อง แคปหน้าจอในหน้า History ของเรานะครับ ว่าเรามีผลการแพ้ชนะมีวันที่วันเวลากำกับนะครับ ส่งไปให้ทางเพจ Official นะครับ ทาง Inbox เราก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมการจับรางวัลครั้งนี้นะฮะ โดยที่ในแต่ละวันเนี่ยเขาก็จะสุ่มเอาคน สองร้อย คนเข้าไปไว้ที่กองกลางนะครับ แล้วก็พอถึงวันสุดท้ายคือวันที่ห้าเนี่ยเขาก็จะมีการจับรางวัล โดยรางวัลของการจับรางวัลครั้งนี้เนี่ย จะเป็น skin ของ Ariel นะครับ แล้วก็เป็น skin ที่ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะฮะ จำนวน ห้า รางวัล แล้วก็อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนที่เหลือเนี่ยก็จะได้เป็นชิ้นส่วนของ skin ไปนะครับ หวังว่าคนไทยจะได้ร่วมกิจกรรมนี้แล้วก็ได้รางวัลจากกิจกรรมนี้เยอะๆนะฮะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็กด subscribe รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สวัสดีครับ